ไปข้อที่แปดนะคะ เรายังอยู่ผลต่างกำลังสามอยู่นะ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น หน้ากำลังสามลบหลังกำลังสามให้ได้ เพื่อให้ได้คำตอบเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้ากำลังสองบวก หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะคะเอาสร้างบล็อกไว้รอ หน้ากำลังสาม ลบหลังกำลังสาม เราก็จะได้เป็นหน้าลบ หลัง คูณกับหน้ากำลังสองบวกหน้าหลัง บวกหลังกำลังสองฟึบอ่ะ ต่อไปเราก็ต้องมาเปลี่ยนโจทย์ ให้อยู่ในรูปกำลังสามนะ โจทย์ของเราคือ m กำลังสามลบแปด เราจะมาเปลี่ยนให้อยู่กำลังสามได้ไง ตัวหน้า m กำลังสามก็แค่เอา m มาใส่ มันก็ตรงกับข้างบนเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เนี่ย ตรงกันละ คราวนี้ข้างหลังแปดค่ะ ทำให้เป็นกำลังสามได้ยังไง อะไรคูณกันสามตัวได้แปดนะ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแปดก็คือสองคูณกันสามตัว หรือสองกำลังสามนั่นเอง ฝึบได้แล้ว คราวนี้พอได้มาแล้ว ชุดหน้าของเราไอ้นอหนูเรามันคือตัว m ใช่ไหมคะ เราก็เอา m ไปแทนตรงนอหนู m m แทนตรงนอหนูนอหน้านะคะ ส่วนข้างหลังเราได้เป็นสอง เราก็สองไปแทนลอลิงลอหลังนะคะ ฟึบ ได้แล้ว แล้วเราก็มาเขียนให้เป็นคำตอบ สองวงเล็บ หน้าสุด ถอดวงเล็บน้อย ก็จะเหลือ m ลบสอง วงเล็บหลังสุด ฟึบ ทางเหมานี้นะคะ ชุดแรก m ยกกำลังสอง คือ m คูณ m ก็เป็น m กำลังสอง ตรงกลาง บวกกับ m คูณสอง ก็จะเป็นบวก สอง m นะคะ ตอนคูณเราก็จะตัวเลขมาไว้ข้างหน้าแทน ท้ายสุด สอง ยกกำลังสอง ก็คือสองคูณสอง นั่นเองก็กลายเป็น สี่ จบแล้ว เอามาตอบ จากโจทย์ m กำลังสามลบแปด ก็จะได้เป็น m ลบสอง คูณกับ m กำลังสองบวก สอง m บวก สี่ จบ จบแล้วข้อแปด ข้อสุดท้าย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเจอกำลัง ผลบวกกำลังสามนะ